สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 9 กันยายน 2024 นะครับ หรือ 9/9 นะครับก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แอดมาพูดถึงโปรแกรมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 ประจำปี 2567 นะครับผม ก็จะจัดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะครับ สนามกีฬาติณสูลานนท์นะครับ ทั้ง 4 นัดเลยนะครับ จะเตะกัน 2 วัน ก็ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 14 นะครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม ฟุตบอลพระราชทานคิงส์คัพเนี่ยครั้งที่ 50 ปีนี้นะครับ จะมีอยู่ 4 ทีมที่เข้าร่วมการฟาดแข่งกันนะครับผม มีทีมชาติไทย ทาจิกิสถาน ซีเรีย และก็ฟิลิปปินส์นะครับ ตอนนี้เนี่ยแอดยังไม่เห็นนะครับว่าเขาจะประกบคู่แรกหรือคู่ที่ 2 อย่างไรนะครับ เพื่อเตะในรอบรองชนะเลิศนะครับเรามาพูดถึงกันอย่างนี้เลยนะครับว่าจะรอบรองชนะเลิศแล้วก็เข้ามาชิงอันดับที่ 3 แล้วก็ชิงชนะเลิศนะทั้งหมด 4 แมตช์นะครับแอดยังไม่เห็นนะครับว่าไทยจะเจอกับทีมอะไรก่อน แล้วก็หรือซีเรียจะเจอใครก่อนยังไม่เห็นนะครับแอดเห็นว่า มี4ชาติเข้าร่วมการแข่งขัน รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ กำหนดการนะครับก็วันศุกร์ที่ 11 นะครับตรงกับวันศุกร์ที่ 11 เวลา 4:30 นนะครับที่สนามกีฬาติณสูลานนท์นี่คือคู่รอบรองชนะเลิศคู่ที่1นะครับและคู่ที่2นะครับก็จะตรงกับวันเดียวกันนะฮะเวลา 20 นาฬิกานะครับที่สนามกีฬาติณสูลานนท์ ทีเนี้ย ก็หาคู่ผู้ชนะ ของทั้ง2คู่นี่มาชิงอันดับที่ 3 และชิงชนะเลิศกันนะครับ ก็จะตรงกับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ ที่ 14 นะครับเดือนตุลาคมเวลา 16.30 นาฬิกานะครับแล้วก็คู่ชิงชนะเลิศก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 14 เช่นกันนะครับ เวลา 20 นาฬิกานะครับที่สนามติณสูลานนท์นะครับรับชมในที่ไทยรัฐทีวีนะครับช่อง 32 เช่นเดิมนะครับผม ก็ ไปช่วยกันเชียร์นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยทุกชุดเลยนะครับผม ก็ เพื่อที่อะไรอันดับโลกเราจะได้ไต่ขึ้นไปนะครับตรงนี้น่าจะเป็น FIFA Day เช่นกันนะครับวันที่ 10 ถึงวันที่ 14 เนี่ยถ้าแอดจำไม่ผิดนะ 10 11 เห็นหยุด FIFA Day นะครับก็ทุกชาติก็จะไป ฟาดแข่งกันใน รับใช้ทีมชาติกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นๆนะครับบอกกล่าวเล่าเรื่องถ้าหากว่าประกบคู่ได้แอดจะมาเอามาลงอีกครั้งนึงครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ